สวัสดีค่ะ วันนี้ทางบริษัทพามาดูหน้างานโรงงานที่ทำการรีโนเวทห้องน้ำใหม่ โดยทางผู้รับเหมาได้ทำการเดินท่อไฟและสายไฟในกำแพงตามที่ทางช่างเราได้แนะนำไว้ เพื่อความสวยงามของหน้างานลูกค้า และเมื่อผู้รับเหมาเตรียมงานเสร็จ ทางเราก็เข้าติดตั้งระบบให้ตามวิดีโอนี้ค่ะ ทั้งติดตั้งกล่อง Power Supply และก๊อกน้ำอัตโนมัติพร้อมฟลัชวาล์วอัตโนมัติค่ะ โดยก๊อกน้ำนี้ผลิตจากประเทศจีน รับประกันสินค้า 3 ปี และฟลัชวาล์วอัตโนมัตินี้ผลิตจากประเทศเกาหลีใต้ รับประกันสินค้า 5 ปี บริการแบบถึงสถานที่ลูกค้า กรุงเทพและปริมณฑลค่ะ ลูกค้าท่านใด สนใจติดตั้งงานลักษณะนี้ติดต่อทางเราได้เลยค่ะ เรามีทีมช่างคอยให้คำปรึกษาเพื่อหน้างานที่ต้องการความสวยงามและเรียบร้อยไม่เห็นสายไฟ เรายินดีให้คำปรึกษานะคะ